ความปกติใหม่ที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสทำให้ทุกคนตื่นตัวกับเรื่องสุขภาพครั้งใหญ่ ทำอย่างไรให้เราสุขภาพดี หนึ่งในนั้นคือการรับประทานอาหารอย่างมีคุณภาพ และผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆที่ช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย เพิ่มใยอาหาร เป็นพรีไบโอติกส์ อีกทั้งชะลอการดูดซึมของน้ำตาล นั่นก็คืออินูลิน โดยผลิตได้จากอินูโลซูเครสที่ใช้น้ำตาลซูโครสเป็นสารตั้งต้น เมื่อเปลี่ยนรูปจากน้ำตาลซูโครสที่มีราคา 20 บาทต่อกิโลกรัม เป็นอินูลินที่มีราคาสูงถึง 1,000 ถึง 5,000 บาทต่อกิโลกรัม เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ แต่ในกระบวนการผลิตมีการให้ความร้อนที่สูง ทำให้เอนไซม์เกิดการคลายตัว และทำให้ประสิทธิภาพในการผลิตอินูลินลดลง 50% เมื่อเวลาผ่านไป 9 ชั่วโมง เนื่องจากเอนไซม์มีความเสถียรทางอุณหภูมิที่ต่ำ ทำให้ในการผลิตอินูลินมีต้นทุนที่สูงขึ้น เราจึงหาวิธีในการปรับปรุงให้อินูโลซูเครสทนความร้อนได้มากขึ้น โดยใช้ Molecular Dynamic Simulation ในการระบุ residue ที่มีการเคลื่อนไหวสูง แล้วออกแบบลำดับใหม่ของอินูโลซูเครสที่มีศักยภาพสูงสำหรับการปรับปรุงความเสถียร โดยการเพิ่มความแข็งแรง และ interaction ของ residue ที่มีการเคลื่อนไหวสูงบนพื้นผิวของเอนไซม์ ทำการสร้างและจำลองโครงสร้างของเอนไซม์ในน้ำ ทำการระบุ residue ที่มีการเคลื่อนไหวสูง ออกแบบลำดับกรดอะมิโนใหม่ ตรวจสอบ flexibility ของ residue ที่ถูกออกแบบอีกครั้ง เมื่อทำ molecular dynamic simulation แล้ว จะทำการระบุ residue ที่มีการเคลื่อนไหวสูงด้วยค่า root mean square fluctuation และการคัดเลือกเพิ่มเติม โดยได้ residue ที่ต้องการออกแบบ 6 residue ดังรูป และนำไปออกแบบกรดอะมิโนใหม่โดยใช้ 2 วิธี วิธีแรก residue ที่ถูกออกแบบจะถูกเปลี่ยนไปเป็นกรดอะมิโน 20 ชนิดที่พบในธรรมชาติ วิธีที่ 2 residue ที่ถูกออกแบบจะถูกเปลี่ยนไปเป็นกรดอะมิโนที่อาจเกิด interaction ที่ดีกับ residue ข้างเคียง ดังรูป ก่อนและหลังเปลี่ยนกรดอะมิโน มีการเพิ่มขึ้นของไฮโดรเจนบอนด์โดยใช้ค่า delta delta G น้อยกว่า 0 ในการทำนายว่า mutant ที่ถูกออกแบบใหม่จะมีความเสถียรมากกว่า wild type โดยพบว่า mutant ทั้งหมดจากวิธีแรก มีความเสถียรที่น้อยกว่า wild type mutant จากวิธีแรกจะไม่นำไปวิเคราะห์ต่อ แต่ในวิธีที่ 2 มี 6 mutant จาก 5 residue ที่ถูกทำนายว่ามีความเสถียรมากกว่า wild type mutant เหล่านี้จะถูกจำลองและวิเคราะห์ต่อ โดยนำไปทำ Molecular Dynamic Simulation และตรวจสอบการเคลื่อนไหว โดยดูจากเปอร์เซ็นต์ RMSF change ที่เทียบระหว่าง Mutant กับ Wild Type พบว่า 5 Mutant มี flexibility ที่ลดลง เนื่องจากเกิดไฮโดรเจนบอนด์กับ residue ข้างเคียง และไฮโดรเจนบอนด์ระหว่าง residue ข้างเคียงด้วยกันที่แข็งแรงมากขึ้น ซึ่งถูกคาดการณ์ว่ามีความเสถียรทางอุณหภูมิที่มากขึ้น และจะถูกนำไปตรวจสอบในการทดลองต่อไป ซึ่งจะทำให้ต้นทุนในการผลิตอินูลินลดลง